วันนี้พามาเดินชมนิทรรศการดิจิทัลนะคะ Snoopy Space Odyssey ค่ะสำหรับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะรู้จักน้อง Snoopy กันไหมนะคะ รุ่นพ่อๆแม่ๆเนี่ยรู้จักกันแน่นอน เดินเข้ามาด้านหน้านะคะ ก็ว้าวมากเลยค่ะ นี่ได้เห็นคอลเลกชันของที่ระลึกนะคะของ Snoopy แล้วเขาก็ทำฉากไว้ให้ถ่ายรูปกันอย่างสวยงาม เข้ามาก็ซื้อตั๋วกันก่อนนะคะสำหรับค่าบัตรเนี่ยผู้ใหญ่นะคะราคา 350 บาท เด็กนักเรียนนักศึกษา 300 และบัตรเด็ก 250 ค่ะ แต่เขามีราคา Family ด้วยนะคะ บัตร Family เนี่ยผู้ใหญ่ 2 เด็ก 2 ค่ะ โดยที่เด็กเนี่ยสูงไม่เกิน 120 เซนนะคะ จ่ายแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ เข้ามานะคะ แสงสีก็อลังการประมาณนี้เลย มุมถ่ายรูปเยอะมาก แอร์เย็นฉ่ำมาก ใครขี้หนาวนะคะ เตรียมเสื้อหนาวมาได้เลยค่ะ มุมถ่ายรูปนะคะก็จะเยอะมากๆ เหมาะแก่การทำคอนเทนต์มากค่ะ แต่ลูกดิฉันวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ ทำให้แม่ไม่ค่อยมีรูปเลยนะคะ ถือกล้องถ่ายคลิปวิ่งตามก็หอบแล้วค่ะ คือตัวนิทรรศการเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นรอบๆนะคะ วันหนึ่งมี 9 รอบค่ะ เริ่มตั้งแต่ 11 โมงนะคะ รอบละ 1 ชั่วโมง รันยาวไปจนถึง 1 ทุ่มเลยค่ะ ก็เลยทำให้จำนวนคนไม่หนาแน่นนะคะ การจัดการค่อนข้างดีเลยทีเดียว ใครที่อยากแวะมาชมเนี่ยก็สามารถจองบัตรนะคะ ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ houseofillumination.com มาก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมให้เด็กๆระบายสีจรวดของตัวเองนะคะ แล้วก็เอาไปให้พี่สตาฟนะคะช่วยสแกน จากนั้นจรวดของเราก็จะได้ไปโลดเล่นอยู่บนหน้าจอแบบนี้ค่ะ
ไปดูเดี๋ยวมาไหนแต่ตั้งก็ไปชี้เราของตั้งลำไหนพี่เราจะเปิดจรวดให้มันเข้าไปดูจะออกข้างล่าง ใช่เปล่าใช่เปล่า สีเขียวเหรอลูก ไหนแล้วอ่ะ ไปนู่นแล้วของไททัน ตอนนี้ของไททัน
อันนี้ไม่ใช่บ่อบอลนะคะ แต่เป็นเกม interactive ค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยหยิบลูกบอลในบ่อนะคะ ปาไปที่ตัวสนุปปี้ค่ะ ก็จะได้คะแนน ปาเยอะได้เยอะนะคะ ก็เรียกเหงื่อกันเบาๆค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าฉากบนผนังเนี่ยสวยงามจริงๆ แล้วก็ดูเหมือนบางฉากเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวได้ด้วย
น่ารักอ่ะ มันหมดแล้วค่ะที่เขา นี่คืออะไรลูก มีปิกาจู เท่จังเลยไททัน สวยไหมเหมือนอยู่บนอวกาศมีดาวเลย สวยไหมลูกสวยมีดาวเลย
ไฟสวยเดินสบายอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะงานมีถึงวันที่ 31 พฤษภานี้เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังลังเลอยู่ลองดูคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจใช่เลยเนี่ยก็รีบตามมาเดินกันค่ะ